เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญร่วมโครงการเทศบาลพบประชาชนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบการบริการด้านต่างๆ ของเทศบาลเมืองลพบุรี เคลื่อนที่ไปหาประชาชนถึงที่ พบการตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้น การตรวจสุขภาพในช่องปาก การบริการตัดผมสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี การให้ความรู้อบรมอาชีพระยะสั้น การแสดงนิทรรศการผลงานนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การแสดงบนเวทีของนักเรียน การจับฉลากรับเครื่องอุปโภคบริโภคในราคาถูก เพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายประชาชน พร้อมการบริการอาหารเครื่องดื่มฟรี กำหนดจัดขึ้นดังนี้ ครั้งที่หนึ่งวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี ครั้งที่สอง วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนราชานุสรณ์ ครั้งที่สาม วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสุขภาพสระแก้ว ครั้งที่สี่ วันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรี งานนี้พลาดไม่ได้
งานนี้พลาดไม่ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีสั่งเจ้าหน้าที่เร่งแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังและรอการระบายน้ำในบริเวณถนนนเรศวรหลังจากเมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมามีฝนตกหนักลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมขังและรอการระบายสาเหตุหลักมาจากปริมาณน้ำฝนที่เกิดขึ้นเกินขีดจำกัดของความสามารถของท่อระบายน้ำอีกทั้งมีขยะเข้าไปอุดตะแกรงตามฝาท่อระบายน้ำทำให้การระบายน้ำไม่สะดวกครับ นายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าหน้าที่สำนักการช่างเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในบริเวณถนน นเรศวรอย่างเร่งด่วน หลังจากที่เมื่อช่วงค่ำของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาในหลายพื้นที่ของจังหวัดลพบุรีมีฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมขัง โดยเจ้าหน้าที่ได้ร่วมกันเปิดฝาท่อระบายน้ำเพื่อช่วยในการระบายน้ำให้เร็วขึ้น นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังได้สำรวจในบริเวณตะแกรงตามฝาท่อระบายน้ำพบว่ามีเศษขยะเช่นถุงพลาสติก กิ่งไม้ ขวดน้ำ เข้าไปขวางการระบายน้ำ โดยเจ้าหน้าที่ได้เก็บเศษขยะดังกล่าวออกทำให้จมูกท่อระบายน้ำสามารถระบายน้ำลงสู่ท่อระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งใช้เวลาไม่นาน น้ำท่วมขังและรอการระบายในบริเวณดังกล่าวก็เข้าสู่ภาวะปกติ โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อหาแนวทางแก้ปัญหา น้ำท่วมขังรองรับน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง และพื้นที่จุดเสี่ยงที่เคยเกิดน้ำท่วมขังอยู่เป็นประจำ เพื่อเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์น้ำจากฝนตกต่อเนื่องและวางแผนแก้ไขปัญหาทั้งในระยะสั้นระยะยาวบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน ลดผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขัง ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งระบายน้ำในจุดที่มีการท่วมขัง และเส้นทางการคมนาคมทุกจุด เพื่อให้น้ำลดระดับลงให้เร็วที่สุด และเมื่อสถานการณ์เริ่มทรงตัวจึงได้ลงพื้นที่ตรวจสอบจุดที่ประสบปัญหา ปัญหาหลักเกิดจากปริมาณน้ำฝนที่มากจนเกินขีดความสามารถของท่อระบายน้ำที่จะรองรับได้ด้วยการเติบโตของเมืองความหนาแน่นของประชากร รวมทั้งปัจจัยทางภูมิศาสตร์ของพื้นที่ ทำให้ทิศทางน้ำเปลี่ยนไปและที่สำคัญต้องขอความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนช่วยกันเมื่อเกิดฝนตกอาจจะมีขยะหรือถุงพลาสติกไปอุดตามตะแกรงตามฝาท่อระบายน้ำถ้าหากอยู่หน้าบ้านของท่าน โปรดช่วยกันเก็บขยะดูแลรักษาความสะอาดเพื่อให้น้ำสามารถระบายได้เร็วขึ้นครับ ท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้านำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรีที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาสำหรับวันนี้ผมกิติเหล็กชัยและทีมข่าวสวัสดีครับ